ค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงไขปัญหาประกันภัยนะคะวันนี้ ทางคุณคณานุสรณ์เที่ยงตระกูลผู้อำนวยการอาวุโสสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดนนทบุรีนะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำผิดหรือบนท้องถนนหรือว่าการยอมรับผิดรับถูกนะคะในส่วนของการชนนะคะหรือว่าประสบอุบัติเหตุในแต่ละกรณีนะคะว่าทางบริษัทประกันภัยเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้เราไปฟังทางคุณคณานุสรณ์อธิบายเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าหลังจากที่เราผ่านเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
อุบัติเหตุเยอะมาก นะครับและแน่นอนว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วทุกคน ที่เกิดอุบัติเหตุก็ต้องไปที่โรงพักหรือสถานีตำรวจนะครับเพื่อที่จะพิจารณาในเรื่องของความผิดในเรื่องของการประมาท
ค่ะ ค่ะ อืม
ในคดีจราจรเองหรือว่าความรับผิดในคดีแพ่งเอง
ค่ะ
นะครับและแน่นอนว่าประกันภัยจะมาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้น นะครับหรือบางคนมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
แต่ยังหาทางออกไม่ได้นะครับการคุยในวันนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆคนมีไอเดีย ที่คิดว่าควรจะทำอย่างไรดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ ก็ แน่นอนครับว่าช่วงสงกรานต์เนี่ย อุบัติเหตุเยอะที่สุดก็คืออุบัติเหตุทางรถ นะครับเรายังไม่พูดถึงเรื่องเมาแล้วขับ
ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องที่เลวร้ายนะครับแล้วเราก็ไม่พูดถึงเรื่องอื่นๆเรามาพูดถึงเรื่องของกรณีที่มีการเกิดเหตุ แล้วคู่กรณีจะต้องไปเจรจาที่โรงพักเนื่องจากว่า
ค่ะ
ยังไม่สามารถชี้ขาดได้ว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายประมาทกันแน่
ค่ะ
นะครับเราลองยกตัวอย่างนะครับเช่นสมมุติว่ารถสองคันชนกัน
ค่ะ
จะที่กลับรถหรือที่สี่แยกก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับ หรือว่าขับรถไปแล้วชนคนข้างถนนหรือคนที่ขับขี่จักรยานข้างถนน
คนภายนอก
แล้วตกลงกันไม่ได้
ไม่รู้ว่าใครจะผิดหรือ
คนหนึ่งก็บอกว่าเขาถูก
อืม
อีกคนหนึ่งก็บอกว่าตัวเองถูก
ค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าในโลกนี้ ไม่มีใครถูกทั้งหมด
อืม
เมื่อคนหนึ่งถูกต้องมีคนหนึ่งผิด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ผิดทั้งคู่
อืม
ยกเว้นว่าแต่ละคนจะมีความประมาทในของแต่ละส่วน
ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของถูกและผิด
อืม
นะครับ เราเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการนะครับเราคุยกันมาแล้วนะครับว่า ในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ย เรามักจะเจอกับปัญหาที่ผู้ขับขี่บางคนนะฮะบางคนไม่ค่อยมีจรรยาบรรณในเรื่องของความรับผิดชอบ
อืม
เมื่อเกิดเหตุแล้วกลับไม่ยอมรับผิด
ค่ะ
อันนี้เจอเยอะมาก ไม่เว้นแม้แต่เรื่องที่มาร้องเรียนที่สำนักงานนะครับก็มีบางกรณีเหมือนกันที่ ตัวเอง ไปประมาทแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอถึงอยู่ที่เกิดเหตุที่สน.ก็แจ้งว่า เขาไม่ได้ประมาท
อืม
กลายเป็นเรื่องอีลุงตุงนางกันมาเยอะแยะไปหมดเลย คือเริ่มต้นเนี่ยตอนเกิดเหตุนะผมเชื่อว่าทุกคนที่ขับรถ แล้วมีเกิดเหตุต่างๆขึ้นเนี่ย ย่อมรู้ตัวเองนะครับว่าตัวเองประมาทหรือไม่
ตัวเองผิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องฝ่าไฟแดง
ค่ะ
ขับรถความเร็วสูง เบรกไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
หลับใน
อืม
เยอะแยะไปหมดเรื่องพวกนี้ตัวเองต้องรู้
อืม
นะครับ เมื่อรู้แล้วเนี่ย ก็จะมีคนบางพวกบางคนนะครับ ที่กลับไม่ยอมรับผิดในการกระทำของตน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของการขาดความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างยิ่ง
อืมอืม
นะครับ และการที่ขาดความรับผิดชอบต่อสังคมนั้น ก็กลับมาเกิดผลร้ายกับตัวเองด้วยในอีกทางหนึ่ง ยกตัวอย่างเท่าที่จะ สามารถจะสื่อสารกับท่านผู้ชมให้ทราบนะครับ สมมติว่ามีคนขับรถมาแล้วไปชนรถคันอื่น
ค่ะ
นะครับ แล้วคนที่รู้ตัวเองว่าประมาทเนี่ยจะด้วยความกลัว หรือว่าความไม่รู้ หรือว่าด้วยการขาดจิตสำนึกกลับบอกว่าตัวเองไม่ได้ประมาท
อืม
ซึ่งมันมี
ค่ะ
นะครับ ผลเสียเกิดขึ้นค่อนข้าง จะเป็นวงกว้างนะครับ ประการแรกคือคนที่ถูกละเมิดเนี่ย ก็จะยังไม่รับความเยียวยา
อืม
นะครับ คนที่ไปละเมิดเนี่ย ก็จะมีคดีที่ต้องดำเนินการต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คดีมหาชน คดีจราจรนะครับ หรือว่าคดีทางแพ่งและอาญา
อืม
ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง ถ้าในณวันเกิดเหตุนั้นนะ คนที่ผิดยอมรับว่าผิดซะแล้ว
ค่ะ
นะครับ มันก็สามารถเจรจาจบกันในวันนั้น
เรื่องก็ไม่ยุ่งยากและก็ไม่ต่อเนื่องมา
ใช่ เพราะพอยอมรับเสร็จแล้วนะครับ
อืม
ถ้ากรณีที่ไม่ใช่เหตุร้ายแรง เช่นไม่มีคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ค่ะ
คดีมันสามารถที่จะยุติในชั้นพนักงานสอบสวนได้เลย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องอะไรรุนแรง
ค่ะ
นะครับ และโดยเรื่องของการประมาทเลินเล่อนะครับ มันจะมีกฎหมายเฉพาะเข้ามาเกี่ยวข้อง ในเรื่องของประมวลแพ่งและพาณิชย์ว่า ผู้ที่ไปทำละเมิดเขาเนี่ย
ค่ะ
มีหน้าที่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
อืม
สินไหมทดแทนยังไงก็มีหลายๆหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินชีวิตร่างกายอนามัยก็ว่าอีกทีหนึ่ง คราวนี้เมื่อผู้ละเมิด ต้องรับผิดในเรื่องของละเมิดแล้ว
ค่ะ
ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแล้ว
อืม
สำหรับท่านที่ซื้อประกันภัยไว้นะครับ ประกันภัยก็จะมารับผิดแทน
อืม
นะครับ โดยจะอยู่ในเรื่องของประกันภัยค้ำจุน ที่จะบอกว่า บริษัทประกันภัยนั้นนะฮะ จะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้
อืม
เพื่อวินาศภัยอันเกิดขึ้นแก่บุคคลอื่น ซึ่งผู้เอาประกันภัยจะต้องรับผิดชอบ นะมันจะเข้าเกณฑ์ทันทีเลย ว่าถ้าละเมิด
แล้วคุณยอมรับผิด
ยอมรับผิด
ประกันภัยก็มาดูแล
ประกันภัยรับผิดชอบ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุแล้ว
คุณละเมิด
ละเมิดจริง แต่ไม่รับผิด
แล้วคุณไม่ยอมรับผิด
ประกันภัยก็ยังไม่จ่าย
อืมผู้ถูกละเมิดก็
เมื่อ ก็ยังไม่รับการเยียวยา
เสียประโยชน์ไป
ใช่ครับ
อืม
เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันแค่เรื่องทรัพย์สินคุณมีประกันภัยอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีเหตุอะไรเลยที่จะบอกว่าตัวเองไม่ผิด กรณีที่ตัวเองเป็นคนฝ่ายผิดนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นฝ่ายถูก ก็ต้องยืนยันว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกเหมือนกัน
อืม
นะครับ เพราะการถูกหรือผิดเนี่ยอย่างที่บอกฮะ มันคนหนึ่งถูกคนหนึ่งต้องผิด
ค่ะ
แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราอยู่ใน ผู้ที่เกิดเหตุการณ์ เราอาจตัดใจไม่ได้ว่าเราผิดหรือเราถูกมันก็มีคนกลางที่จะคอยช่วยบอกว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราทำนั้นผิดหรือถูก เช่นมีพนักงานสอบสวนมายืนยันว่าตอนที่คุณวิ่งผ่าสี่แยกไปนั้นน่ะ มันเป็นไฟแดงนะ
อืมมันก้ำกึ่งกันระหว่างไฟเหลืองกับไฟแดงนะคะ
ครับ ใช่จริงๆฝ่าไฟเหลืองก็ผิดนะ
อืม
ตามพรบจราจรทางบกนะถือว่าผิด
ค่ะ
ฝ่าไฟแดงยิ่งชัด
อืม
และสมัยนี้กล้องเยอะแยะ
ติดมากเลย
ติดเยอะแยะ
และชัดมากแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
ส่งถึงบ้านเลย
ใช่ครับ
<laughs>
อันนั้นจะเป็นคนกลางที่จะบอกว่าเราผิดเราถูก
อืม
ซึ่ง ถ้ากรณีที่เราไม่มั่นใจว่าเราผิดหรือเราถูกและมีคนกลางมายืนยันว่าเราผิดโดยมีหลักฐานให้เห็นนะครับว่าเราผิดจริงๆแนะนำเลยครับว่ายอมรับผิดไปเถอะ
ค่ะ อืม
นะครับเมื่อรับผิดแล้วบริษัทประกันภัยก็ได้เข้ามาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายผิดแล้วก็ยังยืนยันว่าจะไม่ยอมรับผิด
อืม
อันนี้เกิดเรื่องขึ้นมาอีกมหาศาล
อืม
อันแรกเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องแจ้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
ในคดีมหาชนนะครับคือคดีจราจรว่าเป็นฝ่ายประมาทผิดพรบจราจรทางบกปี 2522 ยังไม่รวมเรื่องที่ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายโดยประมาทอันนี้ไม่มี
ค่ะ อืม
แต่ถ้าจงใจอีกเรื่องนะ
อืม
จะมีเรื่องประมาททำให้คนอื่นบาดเจ็บ
ค่ะ
ถ้าเกิดบาดเจ็บเล็กน้อยก็โอเคไป
อืม
แต่ถ้าเกิดบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตอันนี้เป็นเรื่องยาวแล้ว
อืม
นะครับ เพราะเมื่อเกิดผู้ที่บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต แน่นอนว่าพนักงานสอบสวนต้องแจ้งข้อกล่าวหา
อืมอืม
เมื่อแจ้งข้อกล่าวหาปั๊บบริษัทประกันภัยก็ต้องไปประกันตัว
อืม
เรื่องไปถึงศาลต่อ
ค่ะ
พอไปถึงศาลนะครับ บริษัทประกันภัยก็ยังจ่ายไม่ได้ เนื่องจากว่าตัวผู้ประกันภัยเองเนี่ยปฏิเสธอยู่
คือยังไม่สิ้นสุด
อย่างก็อย่างที่บอกครับว่าประกันภัยจะจ่ายให้ต่อเมื่อผู้เอาประกันภัยต้องรับผิด
อืม
ก็เมื่อตัวเองปฏิเสธอยู่ประกันภัยก็ไม่จ่าย
ค่ะ
นะครับมาร้องเรียนยังไงก็ยังจ่ายไม่ได้
อืม
จนกว่าศาลจะมีคำชี้ขาด
อืม
เรื่องก็จะไปกันยาว
แล้วอย่างนี้เคยมีประมาณที่บอกว่าตัดสินกันไม่ได้แล้วคำว่าประมาทร่วมเนี่ย
ครับ
คุณกำลังสอนอธิบายให้นิดหนึ่งได้ไหมคะว่าคำว่าประมาทร่วมแล้วจะต้องเป็นฝ่ายชี้ผิดชี้ถูกอะไรยังไง
คือคำว่าประมาทร่วมเนี่ยเป็นคำพูดที่เราใช้กันในสังคมแต่ในภาษากฎหมายนั้นไม่
เหรอคะไม่มี
มีนะครับมันจะมีแค่ต่างฝ่ายต่างประมาท
อืม อืม
ความประมาทไม่สามารถประมาทร่วมกันได้
อืม
คุณคนหนึ่งขับรถมาเร็วอีกคนขับมาเร็วแล้วมาชนกัน นั่นคือต่างฝ่ายต่างขับเร็ว
ค่ะ
และต่างฝ่ายต่างประมาท
อืม
ไม่ใช่ประมาทร่วม
อืม
ยกเว้นคุณขี่คอกันขับมา
ขี่คอกันกลับมา
นะครับ เพราะฉะนั้นพอต่างคนต่างประมาทเนี่ย มันก็จะเข้าข่ายเรื่องของพนักงานสอบสวนก็จะมาทำการเจรจาทีหนึ่งว่าประมาทร่วมเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
ใครรับผิดชอบมากกว่าใคร
อืม
หรือว่าต่างคนต่างเจ้ากันไป
อืม
ซ่อมแซมกันเอง
อืมอืม
นะครับ อย่างแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่เราคุยกันตอนต้นนะครับว่า ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกแล้วตำรวจบอกให้เราผิดล่ะทำไง
เออ นั่นสิคะเนี่ยกรณีเนี้ยถ้าเราบอกว่าเราถูกตำรวจบอกว่าเราผิด
แล้วเราก็ยืนยันแล้วว่าถูก
เออแล้วเราต้องทำไงคะ
นะครับเรื่องนี้ถ้ากรณีที่เรายืนยันว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วตำรวจยืนยันว่าเราเป็นฝ่ายผิดอันนี้ก็คงต้องดำเนินคดีกันต่อไป
ต้องสู้กันต่อไป
สู้กันต่อไปเพราะว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกอย่างชัดเจน แล้วเราไปยอมรับผิด อันนี้ประกันไม่จ่ายนะ
อืม
สู้กันยาว
สู้กันยาว
นะครับ
เพราะฉะนั้นคือสรุปคืออันไหนบอกว่าถูกก็ต้องถูกอันไหนบอกว่าผิดก็ต้องผิดไม่ใช่ว่าอยู่ดีมากลับลำช่วงหลัง
ใช่ ใช่ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่เราคุยกันไว้นะฮะว่าแล้วถ้ากรณีที่บริษัทประกันภัยมาถึงแล้วบอกว่าเฮ้ยคุณต้องไม่รับผิดนะ ถ้าคุณรับผิดบริษัทไม่จ่าย
บริษัทไม่จ่ายด้วยแล้วปีหน้าเบี้ยขึ้นขึ้นด้วยนะอืม
ทำยังไง
คุณอดโนเคลมโบนัสเลย
ใช่ผมแนะนำว่าเรื่องนี้นะครับให้มาติดต่อที่สำนักงานคปภ.
ค่ะ
นะครับสำนักงานคปภ.ก็จะเรียกบริษัทประกันภัยนั้นมาคุยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถูกผิดเป็นอย่างไรเราว่ากันตามข้อจริงที่เกิดขึ้น
อืมอืม
ถ้าถูกก็คือถูกถ้าผิดก็คือผิดบริษัทประกันภัยไม่มีหน้าที่ที่จะบ่งบอกว่าเราผิดหรือเราถูกผิดหรือถูกอยู่ที่เราเท่านั้นจริงๆครับ
ค่ะวันนี้เป็น